สวัสดีครับ มาดูวิธีการเปลี่ยนแบตรีโมท ของ Toyota นะครับ Fortuner Rocco หลายๆรุ่นที่เป็น keyless ตัวนี้ มันจะ มี การเตือนที่ หน้าปัดนะครับ ว่าแบตเตอรี่ รีโมท อ่อน ใกล้หมด หรือบอกว่าใกล้หมดพวกนี้ฮะ มาดูวิธีการแกะนะครับ แกะกุญแจตัวนี้ออกก่อน ก็ดึงสลักตัวนี้ สลัก ตัวนี้นะครับ ดึง ก็เอากุญแจตัวนี้ออกก่อน ออกไปแล้วก็งัดเลยครับ ตรงนี้งัดได้เลย ช่องนี้นะครับ เอานิ้วเข้า ออกแล้วฮะ เป็น2ชิ้น แบตเตอรี่จะอยู่ในนี้ อยู่ข้างล่างบอร์ดนี้ นี่ก็แกะออกมาได้เลย ไม่ต้องงัดแงะอะไรนะครับ นี่ แบตเตอรี่จะอยู่ข้างหลังบอร์ดนี้ แค่นี้ก็ เอาไปซื้อที่เซเว่นได้เลย ตามเบอร์ขนาด นะฮะ มันไม่โฟกัส ฟึบ ยัง เดี๋ยวอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ เป็น CR 2032 3 โวลต์ ก็เลือกให้ถูกขนาด ก็คือ 2032 3 โวลต์ เปลี่ยนได้เลย นี่ผมจะถอดแบต ถอดแบตตัวนี้ระวังหน่อยครับ ขาเล็ก ขามันเล็ก ขาต้องถอดทางนี้ ถอดทางนี้นะครับ คลิปสีดำ2อัน อันนี้กับอันนี้ ถอดออกปึ๊บ ข้างหลังด้วย ปึ๊บ ก็จะแยกชิ้นกันออกมาอย่างนี้ ก็เอาแบตเตอรี่ ไปเทียบซื้อได้เลย ดันมันออกมา ปึ๊บ นี่ฮะ ไม่รู้โฟกัสไหม โอเค ซื้อมาเปลี่ยนแล้ว ก็ ประกอบเข้าไปได้เลย แกะยังไงก็ประกอบอย่างนั้นนะครับ ขอบคุณครับ ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ